พระโอวาทชี้แนะจากพระอนุตตรธรรมมารดาเจ้า ฟ้าดินยะเยือกหนาวเย็นจับใจ หิมะตกโปรยปรายลมหนาวพัดพา บัดนี้พระแม่ลงสู่แดนโลกา โอวาทแห่งธรรมาเตือนลูกรักแจ้งธรรม หลุดพ้นการเกิดตายรู้แจ้งญาณ หลักแท้ญาณวิถีจิตรู้หน้าเดิม ผู้มีจิตดีงามมาแต่แรกเริ่ม งดงามเดิมดังอยู่เหนือโลกี การบัดนี้อย่าหลงโลกควรรู้ตื่นแจ้ง ชีวิตเปลี่ยนแปลงไม่แท้จีรัง จริงจริงเท็จเท็จเท็จจริงตื่นแจ้งชัด มองประจักษ์ชัดร่างนี้คือกายปลอม หมั่นฝึกฝนบำเพ็ญจึงรู้ญาณตน วิสุทธิ์หมดจดญาณเดิมงดงาม มิมีแปดเปื้อนบริสุทธิ์ใสขาว ญาณเดิมสกาวคงศักยภาพจริง วิจารณญาณคือต้นญาณเดิม หลักญาณเพิ่มเคลื่อนไหวคือมอบชีวิต กายใจบำเพ็ญคือช่วยดวงจิต ช่วยชนช่วยจิตตนไม่ต่ำลง จากชนสู่อริยะต้องเข้าถึงญาณ ฟ้าคนประสานช่วยชาวโลกา แดนโลกดีงามบำเพ็ญญาณหนา ญาณอยู่คงพาชีวิตดำเนิน ชีวิตอยู่ได้อาศัยจิตญาณ ญาณจากสังขารม้วยไร้ชีวา ญาณเดิมจริงแท้อมตะสุญญตา สืบทอดนานมาสงบมั่นคง สมาธิมั่นจิตตรองรู้ธรรมแท้ ที่พระแม่ได้มอบให้ในสังขาร สงบจิตคิดไตร่ตรองแท้ในญาณ ธรรมอยู่ในกายสังขารประจักษ์พุทธจิต ทราบหรือไม่ วันนี้ประทานโอวาทเพียงเท่านี้ เวลามีจำกัดพักชั่วคราว วันหน้ามีโอกาสจึงประทาน กล่าวลาลูกรักกลับแดนเดิม